ธรรมะ พระอริยสงฆ์
เราเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้มาหนักขนาดไหน การเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องทุกข์ทั้งนั้น ไม่ปรากฏว่าเป็นความสุขเลย เวลาประกอบความภาคเพียรเท่านี้ ทำไมจะเห็นว่าเป็นความทุกข์เป็นความลำบาก เราจะหาแดนพ้นทุกข์ได้ที่ตรงไหน จุดใดเป็นจุดที่เราจะเกิดความอบอุ่นมั่นใจ ถ้าไม่เกิดขึ้นจากความเพียร ความพยายาม หนักก็เอา เบาก็สู้ เป็นก็สู้ ตายก็สู้ไม่ถอยหลัง ตายเอาดาบหน้าเท่านั้น ทำแบบนี้แหละ คือลูกศิษย์ตถาคต ให้ถือกิจนี้เป็นสำคัญ นี่แหละ แดนแห่งความพ้นทุกข์ อยู่ที่ตรงนี้ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน